เคล็ดลับข้อที่ 8 จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน เงินส่วนหนึ่งที่คุณหามาได้นั้น เป็นส่วนของคุณที่ต้องเก็บไว้ แต่ถ้าคุณเก็บเงินไว้ไม่อยู่ก็แปลว่า ในตัวคุณไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความยิ่งใหญ่ จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่า คุณจะเริ่มเก็บเงินอย่างน้อย 10% ของรายได้ที่คุณได้รับตลอดชีวิตการทำงาน เพื่อนำมาลงทุน แต่ละครั้งที่คุณได้รับค่าตอบแทน ให้แบ่ง 10% แรกมาเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์พิเศษ ความจริงแล้ว ถ้าคุณเก็บเงินแค่เดือนละ 100 ดอลลาร์ตลอดชีวิตของการทำงานของคุณ แล้วนำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวม โดยทั่วไปที่มีการเติบโตปีละ 10% พอถึงตอนเกษียณอายุคุณจะมีเงินมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามในวงเล็บแม้กระทั่งคนที่มีรายได้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำวงเล็บปิด สามารถกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจากเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาของตัวเอง ถ้าหากพวกเขาเริ่มต้นเก็บตั้งแต่อายุอย่างน้อย และอดทนเก็บหอมรอมริบได้นานพอ อย่างไรก็ตาม การสร้างนิสัยให้รู้จักเก็บออม และนำเงินไปลงทุนตลอดชีวิตนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะต้องอาศัยความตั้งใจแน่วแน่ และความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล คุณจึงจำเป็นต้องกำหนดให้มันเป็นเป้าหมาย เขียนลงในกระดาษ วางแผน และทุ่มเทให้กับมันตลอดเวลา แต่ทันทีที่การฝึกฝนเริ่มเข้าที่เข้าทาง และเป็นไปโดยอัตโนมัติ ความสำเร็จทางการเงินจะไม่มีทางหลุดมือคุณไปอย่างแน่นอน ฝึกตัวเองให้เป็นคนมัธยัสถ์ในทุกๆเรื่อง ระมัดระวังการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ และคิดก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง ยืดเวลาการตัดสินใจที่จะใช้จ่ายในเรื่องสำคัญออกไปอย่างน้อย 1 สัปดาห์ หรือถ้าจะให้ดีกว่าก็สัก 1 เดือน ยิ่งคุณเลื่อนการตัดสินใจออกไปนานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งตัดสินใจได้ดีขึ้นเท่านั้น แถมคุณยังจะซื้อได้ในราคาถูกลงด้วย เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยากจนเมื่อถึงวัยเกษียณก็คือการใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด เมื่อพวกเขาเห็นของที่ชอบ ก็จะรีบซื้อทันที โดยแทบไม่เปิดโอกาสให้สมองได้ประมวลผลเลย พวกเขากลายเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสันที่ระบุว่ารายจ่ายจะเพิ่มขึ้นให้ทัดเทียมกับรายได้ ความหมายคือ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากแค่ไหน คุณก็มีแนวโน้มจะใช้เงินนั้นไปจนหมด หรืออาจจะใช้เกินกว่านั้นไปอีกเล็กน้อยด้วย ด้วยเหตุนี้คุณจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า ไม่มีวันปลดเปลื้องหนี้สินได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อของกฎพาร์กินสันเลย เพราะถ้าคุณไม่สามารถออมเงิน 10% ของรายได้ ก็ให้เริ่มต้นเก็บออมแค่ 1% ในบัญชีพิเศษ เพื่อการออมทรัพย์และการลงทุน โดยให้แบ่งเงินที่จะเก็บออมมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ในวงเล็บ ถ้าทำก่อนที่จะนำเงินไปชำระหนี้ด้วยแล้วยิ่งจะยิ่งดี วงเล็บปิด แล้วใช้ชีวิตด้วยเงินอีก 99% ที่เหลือ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับการใช้จ่ายเงิน 99% แล้ว ก็ให้เพิ่มเงินออมเป็น 2% ของรายได้ จากนั้นก็เพิ่มเป็น 3% และ 4% ไปเรื่อยๆ ภายใน 1 ปี คุณจะมีเงินออมอยู่ที่ 10% หรืออาจจะมากถึง 15 หรือ 20% ของรายได้ โดยยังใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลืออยู่ได้สบายๆ และในขณะเดียวกัน เงินในบัญชีพิเศษเพื่อการออมทรัพย์และการลงทุนของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วย คุณจะเริ่มใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้น และค่อยๆทยอยใช้หนี้ได้จนหมด ภายใน 1 หรือ 2 ปี ชีวิตทางการเงินของคุณจะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณทั้งหมด และคุณจะเริ่มเดินหน้าไปสู่การเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง กระบวนการนี้ใช้ได้ผลกับทุกคนที่ลองทำ ลองดูสิครับ พิสูจน์ด้วยตัวเอง ตัวคุณเองเลย แบบฝึกหัดท้ายคลิป เปิดบัญชีพิเศษเพื่อการออมเงินตั้งแต่วันนี้ ให้เริ่มต้นฝากเงินไว้ในบัญชีนี้ โดยไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นเงินมากน้อยแค่ไหนก็ตาม จากนั้นจึงค่อยมองหาหนทางที่จะเพิ่มเงินในบัญชีนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส เริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพื่อให้เข้าใจว่าจะทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยขึ้นได้อย่างไร อ่านหนังสือหรือนิตยสารที่เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้จงอย่าหยุดออมเงิน เรียนรู้และเติบโต จนกว่าคุณจะได้รับอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง